แล้วนี่มันรายจ่ายประจำมันลดลงจริงเหรอคะมันไม่ได้ลดค่ะ แต่ว่าท่านไปทำตัวเลขให้มันดูดี ที่ฉันเคยพูดไว้แล้วนะปี67เพราะว่าทำแบบนี้มาหลายปีแล้วตัดรายจ่ายประจำให้มันน้อยๆให้มันดูดีแล้วก็มาเคลมว่าตอนนี้รายจ่ายประจำลดลงแล้ว บอกตอนนั้นก็บอกแล้วว่าท่านจะมาใช้งบประจำเนี่ยที่มันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องใช้เท่าไหร่เนี่ยแล้วมาจัดงบไว้ต่ำกว่าความเป็นจริงไม่ได้ตั้งแต่ปี67แล้วเป็นไง ปี67ค่ะ เงินไม่พอจ่ายชำระดอกเบี้ยเงินไม่พอจ่ายบำนาญข้าราชการเงินไม่พอจ่ายค่ารักษาพยาบาลงบกลางก็หมดเพราะเอาไปใช้ดิจิทัลวอลเล็ตต้องไปควักเงินคงคลังออกมาใช้ปี67เนี่ยเราใช้เงินคงคลังนะคะไปจ่ายบำนาญ 42,000 ล้านบาท ไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล 24,000 ล้านบาทไปจ่ายเงินเดือนเพราะตอนนั้นถ้ายังจำกันได้นะคะมีการขึ้นเงินเดือนข้าราชการไปนะคะให้ถึง 18,000 ล้าน 18,000 บาทต่อเดือนนะ ตอนนั้นเงินเดือนก็จ่ายไม่พอต้องไปควักเงินคงคลังมาจ่ายอีก 17,000 ล้านบาท แล้วที่สำคัญดอกเบี้ย จ่ายไม่พอต้องไปเอาเงินคงคลังไปอีก 40,000 ล้านบาทท่านประธานรวมแล้วเนี่ยใช้เงินคงคลังไปตอนปี67 120,000 ล้านบาทแล้วเป็นไงปี69ต้องมาตั้งเงินชดเชยทำให้เงินที่มีอยู่ 3.78 ล้านล้านมันใช้ได้ไม่ถึงเพราะต้องตัดไปแล้ว 120,000 ล้าน ในขณะที่ปี67เนี่ย ปี67สภาอนุมัติไปรวมๆ 3.6 ล้านล้านแล้วนะคะแต่ใช้ไม่พอต้องไปใช้เงินคงคลังอีก 120,000 ล้านบาทสรุปปี67เนี่ยใช้ทั้งหมดเนี่ย 3.72 ล้านล้านบาทนะคะคือจัดงบผิดพลาดขนาดนี้เนี่ยต้องมาชดใช้เงินคงคลังเยอะขนาดนี้ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน รายการก็เป็นรายการที่รู้ๆอยู่แล้วอ่ะ นี่คือตั้งใจอ่ะตั้งใจตั้งให้มันไม่พอเพื่อให้ตัวเลขรายจ่ายประจำดูดีแล้วมาตบมือดีใจรายจ่ายประจำต่ำสุดในรอบ18ปีแล้วค่อยหางบมาเพิ่มทีหลัง คือถ้าจัดงบเดิมๆแบบไม่เปลี่ยนแบบนี้แล้วกดรายจ่ายประจำแต่ในบัญชีแบบนี้เนี่ย แล้วไปบอกว่าจะไปเพิ่มรายจ่ายลงทุนให้ได้ตามกฎหมายเนี่ยเราจะทำไปเพื่อ แล้วดูงบลงทุนนะคะรายจ่ายลงทุน ที่เธออยากได้นะคะเขาเอาไปทำอะไรกัน รายจ่ายลงทุนมันเป็นก้อนใหญ่นะคะรวมถึงเงินที่งบประมาณที่ใช้เพื่อให้ได้มาซึ่งของต่างๆด้วยนะคะมันก็จะใหญ่กว่าก็คืออยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่าล้านถ้าเป็นงบลงทุนจริงๆจะอยู่ประมาณ 570,000 ล้านบาทนะคะ